ตัวนะคะ เป็นหลักสิบบนหนึ่งตัวเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็สิมีเสียงรบกวนแน่นะคะ เพราะว่าชบาอยู่หน้าโรงงานนะคะเนาะ ตอนนี้นะคะ อยู่หน้าโรงงานนะคะ ชบามาขึ้นงานตั้งแต่ตี 3 ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าตอนนี้มันติดเวลา มันออกบ่ได้เนาะ เพราะว่ามารอขึ้นงานตั้งแต่ตี 3 ได้ขึ้นงานจริงๆ ตี 5 กว่านะคะ มันติดเวลาตั้งแต่ 6 โมงฮอด 10 โมงเช้านะคะ คือแล่นรถบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ในเขตปากเกร็ดค่ะ ตอนนี้ชบาอยู่ปากเกร็ด ซอยหยังล่ะ ชบาจื่อบ่ได้นะคะ มารับเอางานนะคะ นี่มันจะเป็นงานแบบนี้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นี่ อันนี้ด้านหลังมันเต็มนะคะ เดี๋ยวมาใส่ข้างหน้านะคะ แบบยัดเป็นยัดเลยเนาะ เป็นขนมนะคะ ขนมหลายอย่างนะคะเนาะ ของบริษัทนี่ รวมทั้งพวกเป็นฮาร์ทบีท พวกเยลลี่ พวกขนมขายตามเซเว่น พวกอิหยังก็มีหลายอย่างหลายอย่างเนาะ ที่ชบามารับ เอ้า อันนี้เป็นหลักสิบของคุณแม่เกสร เป็นหลักสิบบน ชบาได้เบิ่งของคุณแม่เพิ่นมานี่นะคะ จริงๆ นะคะ บอกง่ายๆ ที่แม่เพิ่นส่งมาให้ชบานะคะ เริ่มส่งมาให้ชบาเนาะ ส่งมาให้นี่ค่ะ งวดออก 044 แล้วก็ 212 แล้วก็งวด 843 นะคะเนาะ แม่เพิ่นส่งมาให้ชบาเบิ่งสามงวดแล้วนะคะ แต่ว่าสามงวดนี้แม่เพิ่นเป็นคนเฮ็ดไว้เนาะ ที่จริงแม่เพิ่นน่ะส่งสูตรมาให้ชบาเห็นนำค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นสูตรของแม่เพิ่นเนาะ คือเฮาบ่ได้ลงสูตรให้ทุกคน ก็เพียงแต่ว่าลงแนวทางตัวเลขให้นะคะ ซึ่งชบานี่เห็นค่ะ แม่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งมันก็เข้าอีหลีหั่นล่ะนะคะ แต่ว่าชบานี่ได้เบิ่งจากนี้มานะคะ อันนี้คือเว้าตามความเป็นจริงเลยเนาะ เริ่ม 044 ล่ะ แม่ส่งมาให้เบิ่ง อันนี้ 10 บนตัวเดียวเด้อชบา น่าติดตาม แม่ว่าสูตรนี้กำลังเข้าดีเลย ยังบ่ทันละพลาด สูตรหลักสิบบนของแม่แต่ละสูตรเข้าดีค่ะ มันจะมี 10 บนสูตรหนึ่งตัว แล้วก็ 10 บนอีกสองสูตรนะคะ สูตรหนึ่งที่ชบาลงให้คืองวดที่ผ่านมามันได้ 345 มันจะมีอีกสูตรหนึ่งค่ะ เป็นสูตรที่สองนะคะ กับสามตัวคือกันนะคะเนาะ อันนี้มันเป็นสูตร 10 บนตัวเดียว สูตร 10 บนสามตัวน่ะ จะมีอยู่สองสูตร แต่ว่าชบาน่ะสูตร 10 บนสามตัวชบาลงให้แค่สูตรเดียวนะคะ บัดนี้ชบาก็เลยว่า เอา ในเมื่อเอฟซีว่าหา 10 บนแม่นๆ โตเดียวให้แน่นะชบานะคะ พอดีนะคะ สูตรนี้แม่เพิ่นก็ส่งมาให้ชบา ชบาก็ได้เบิ่งมาสามงวดแล้วนะคะ ก็เว้าง่ายๆ บ่อยากเบิ่งยาวไปกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเทื่อสูตรมันหลุดเนาะ ชบาก็เลยได้เบิ่งมาแล้วสามงวดนี่ ก็สิปล่อยให้เอฟซี แต่ว่าแม่เพิ่นน่ะเฮ็ดมาหลายงวดแล้วนะคะ อันนี้คือแม่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะคะ ที่จริงแม่เพิ่นส่งมา เดี๋ยวเด้อนะคะ เดี๋ยวฉบาให้เบิ่ง เดี๋ยวมันสิเห็นสูตรแม่เพิ่นเนาะ แต่ว่าสูตรแม่เพิ่นก็เขียนไว้ข้างๆ กัน เอ้า บ่เป็นหยังดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่ บ่ต้องเบิ่งดอก เดี๋ยวมันสิเห็นสูตรเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่านะคะ เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้แนวทางของเพิ่นเนาะ เอาเป็นว่าฉบาได้เห็นมาจริงๆ นี่สามงวดเนาะ เอาตามนี้แหละเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เดี๋ยวเทื่อมันไปเห็นสูตรเพิ่น เดี๋ยวแม่เพิ่นสิว่านะคะ เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้แนวทางตัวเลขนำเพิ่นเนาะ บ่เป็นหยังดอกค่ะ บางคนก็ว่าคือบ่ให้สูตรนำแน่นะคะ กะบ่เอาสูตรก็ได้ดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่ ขอแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้มาให้เฮา เฮาก็เอาโลด เอาไปเฮ็ดเองมันก็ปวดหัวดอกค่ะนะคะเนาะ ให้เพิ่นเฮ็ดมาให้โลดเนาะ เอานะคะ ผู้ใดที่ร่วมทำบุญกันเข้ามาก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฉบาขึ้น ถ้าผู้ใดนะคะ โอนเป็นพร้อมเพย์ไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวฉบาปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์เป็นเบอร์ธนาคาร หรือว่าโทรมาตามเบอร์ที่ฉบาขึ้นให้หน้าจอหั่นล่ะเนาะ หรือว่าโทรมาหาฉบาได้ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะคะ สูตรของแม่เพิ่น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ แต่ละเดี๋ยวฉบาเลื่อนหาก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ มันดีดไปไสละบุ เมื่อกี้ว่าสิเปิดให้ทุกคนเบิ่ง เพราะว่าสูตรมันอยู่ข้างๆ ฉบาเลยอยากเห็นสูตรของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวฉบาเลื่อนหาก่อน ลืมค่ะ ลืมแล้วว่ามันตัวใดตัวเดียว อ่ะ โอเค อ่ะ รอบนี้งามอยู่ค่ะ แนวทางตัวเลขงามอยู่ ระหว่างที่รอนะคะ ซ้ำเล็ดอัน ซ้ำอัน รอให้รถบ่ติดเวลาเนาะ ฉบาก็สิได้ไปส่งงาน ก็เลยเอา พอดี ที่จริงแม่เพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ ตั้งแต่วันที่ 3 แล้วเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ฉบาลงถ่ายทำคลิปหลักร้อยให้ทุกคน แล้วก็มันมืดก่อน มันดึกก่อนนะคะเนาะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำให้นะคะ เพราะว่ายากค่ะ เพราะว่าฉบาตัดต่อคลิปกะซั่วสิแล้วเนาะ แต่ละคลิปคุณพ่อคุณแม่ อันนี้เป็น 10 บน 10 บน หรือว่าเฮาสิเอาไปวิ่งตัวเดียวได้เลยค่ะ สายวิ่งเนาะ เอาไปวิ่งตัวเดียวได้เลยนะคะ ไปวิ่งตัวเดียวได้เลย 10 บนก็คือ ฟันมาคือตัวเดียวค่ะ 6 ค่ะ มื้อนี้ลงวันที่เนาะ เดี๋ยวเด้อ ลงวันที่ มื้อนี้วันที่ 4 แม่เพิ่นส่งมาให้แต่เมื่อวานแล้วค่ะ วันนี้วันที่ 4 เนาะ เอานะคะ เสียงไลน์พ่อน้องภูผาดังนะคะ เพิ่นคุยงาน ปิดเสียงไว้แน่ อ่ะนะคะเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้เสร็จแล้ว อันเมื่อกี้ฉบาเขียน เดี๋ยวฉบาสิเขียนให้แคปหน้าจอใบสถิติเนาะ เดี๋ยวสักครู่เด้อ ใจเย็นๆ เพราะว่าสถานที่มันบ่เอื้ออำนวย กล้องก็สิสั่นแน่ โอ้ย ฉบาลายตาปะสิว่าเนาะ อดเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ เป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่ได้อยู่ห้องเนาะ ถ้าออกมาข้างนอก พื้นที่มันจำกัด เห็นบ่นี่ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งดู เต็มรถอยู่ บ่มีฮอดหม่องสิอยู่ งานกับ ขึ้นงานอยู่ข้างหลังรถมันเต็มแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวมาไว้ข้างหน้านะคะ งานค่อนข้างสิเต็มตู้เลยล่ะนะคะเนาะ หนักเป็นหนักค่ะ งวดวันที่ 16 ปะเนี่ย งวดนี้สิเป็นงวดที่ 4 ที่ฉบาได้จากแม่เพิ่นมา อันที่เพิ่นส่งมาให้เนาะ คือ 6 อ่ะ รอลุ้นเด้อ รอลุ้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สิประกาศผลมาเป็นตัวใด รอลุ้นด้วยกัน ถ้าเข้าดีเฮาก็ติดตามต่ออีกนะคะ แต่ว่าสูตรหลักสิบบนที่มันเข้า ที่งวดที่ผ่านมาเฮาได้ 4 3 5 เนาะ สูตรนั้นมันเป็นสูตรที่หนึ่ง แต่ว่ามันเป็นสูตรสามตัวนะคะ สูตรสามตัวหลักสิบบนสามตัวนะ มันจะมีสองสูตรที่แม่เพิ่นส่งให้ฉบา แต่ว่าฉบาลงให้ทุกคนนะสูตรเดียวคือสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรนี้นะคะเพิ่งมาลงให้นะคะเนาะ แต่ว่าได้เบิ่งมาสามงวด งวดนี้เป็นงวดที่สี่ ก็เลยว่า เออ มันเข้าดี ในช่วงที่เดินดี ฉบาก็บ่อยากเบิ่งโดน ก็อยากปล่อยให้เอฟซีนะคะเนาะ แต่ว่าสูตรที่สองสามตัวนั้น ฉบาก็ว่าสิลงไว้ให้ทุกคนได้เบิ่งอยู่นะคะ ซึ่งสถิติมันก็เข้าดี ในหลักสิบที่แม่เพิ่นให้ฉบามาเบิ่งนี่นะคะ มันมีทั้งเบิดนะสามสูตรนำกันนะคะ สามสูตรนะคะ ซึ่งเข้าดีทุกสูตรเลยนะคะ แต่ว่าชนตัวใดมาตัวนั้น เหมือนงวดที่แล้วนะมันชนสี่นะคะ ชนสี่ทั้งสามสูตรนะคะ บัดนี้มาเลยนะคะ ชนสี่สามสูตรนะคะ สี่มานะคะ แต่ว่ารอบนี้นี่สูตรนี้ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งสูตรสามตัวที่ฉบาปล่อยเนาะว่ามันสิมาชนกันบ่กับสูตรนี้ ถ้าชนกันเฮาฟันได้เลยเนาะคุณพ่อคุณแม่ ฟันหกได้เลยนะคะ หลักสิบหรือว่าผู้ใดจะไปวิ่งตัวเดียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะ เดี๋ยวมาลงให้อัปเดตกันทุกมื้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้นำ สุดท้ายนี้ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า ให้ทุกคนโชคดีค่ะ มันๆ ร่ำรวยด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ